มามาพี่น้องมื้อนี้ตุ้มโฮมกินข้าวแลงอีกแล้ว มีเมนูอย่างไรเนาะครับ พี่น้องป้องไป
กับมะฮุ่งต้มปลาครับ
โอ้ตำบักหุ่งต้มปลา อ่าอย่าเกิน มีอันสมุนไพรได้บ่นี่ฮะ
สมุนไพรมีบ่
ว้าบ่ได้เนาะบ่ได้เนาะโอ้ยเพิ่งพี่น้อง
มีหน่อยบ่มีหน่อย
ฮะบ่มีน้อยบ่ครับ มา ตุ้มโฮมตุ้มโฮม
มีหลาย
<laughs> อย่าเกิน
มึงมีคนซื้อหน่อยได้ยังเนี่ย
นี่ครับมามามา
เหลือดิ
มาครับ กินข้าวกินน้ำกันพี่น้องนะครับผม ตุ้มโฮมกินข้าวแลงนะครับ
ไป กินเขาแล้วเราค่อยกินน้ำ
คือเก้าคือเก้านะครับผม
กินเขา
อยู่นี่สิเปลี่ยนเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับบาทนี้นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับ นั่งอยู่นี่กันครับผม
ผู้ใดก่อนหยอกซัปเปอร์นะ
หัวหน้า เกษตรอิสระไร่นาสวนนะครับ ทางนั้นกับ
มีบ้าวสุกคนผู้ใดหยอกซัปเปอร์
อันหัวหน้าเบ้าน้องไข่ฮะ
ผู้ใดหยอกซัปเปอร์ก่อน
<laughs> พูดครับเบ้าพงแวบพี่น้องพายอกซอปเปอร์ท่านโอ้ยผมมีแล้วซอปเปอร์เนาะ มามาครับ มากินข้าวกินน้ำ
มาเด้อกินของกัน
นะครับคือบ่เห็นเพจอีกอีกเพจนึงแม่นน่ะนะจับฝาที่เข่าอยู่ไหม โอ้ใจเย็นๆท่านโอ้ย มามาครับมา เป็นตาเสียบขนาดเลยตำหุ่งต้มปลาครับโอ้ยบ่แม่น ถ้าถ้าบ้านเฮานี่ถ้าหลายๆที่คือ ว่านไปดำนาเนาะลกก้าสิเนาะลกก้าดังนาดิแบบนี้ นะครับโอ้แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อแรงงานไทยในอิสราเอลกันครับ ครับกินข้าวกินน้ำกัน
ธรรมดาแล้วนี่
โอ้ ฮ้อนบ่ ว่าแล้วหัวหน้าพงแวบฮ้อนแล้วพี่น้อง
หัวแต่หัวกากเลยหัวไหน
มันจะเกิน เอาเอาน้ำครับผม
มาเด้อกินของกัน
เอา ครับผม
พี่น้องทำมายานปากแตกหัว
เออ ว้ายว่านี่ไหม เอิ้นพี่น้องกินข้าวอยู่ดีครับ <laughs> หัวหน้าพงแวบ
มาเด้อของแซ่บของนัว
ของแซ่บของน้องพี่น้องคุณนะเพิ่ง กินหลายๆคนเราเป็นแบบแซ่บใส่พี่น้อง เอาบาป นะครับ ห่วยหัวหน้าเล็กคือบ่ปากบ่ติงว่าโอ้ย <laughs> แซ่บหลายไปท่านนะโอ้ยหุ่นทางนึงกับ นํกันอยู่หุ่น ตะกร้อพี่น้องตะกร้อทางพี่ ครับเตะตะกร้อกันนะครับ ออกกำลังกอกกำลังกายกันแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศ ซ้อมคือเก่าครับผม มีแผนเรื่อยๆตะกร้อก็ได้เอา เทียบหลายคุณ บ่าวสกลครับบ่ได้อัน ออกกำลังกายก็เหื่อเต็มเลยพี่น้อง
เก็บบอกเล่นหน่อยมาไปอยู่
เอามาเบิ่งเมนูทางพี่บัตรนี่ฮะ เมนูทางพี่แกงหน่อไม้พี่น้องมาบ่าวสกลแกงหน่อไม้เป็นแซ่บบ่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยกันเด้อ พอเอาไปวัดไปว่าได้บ่พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักอีตู้อาหารอีสานบ้านเฮา โอ้ย เดี๋ยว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 ตักเบิ่งก่อนให้พี่น้องเบิ่งก่อนในนี้มีหยังเนี่ย อืม ใส่ ไผ่ใส่ชะอมนะครับอ่าชะอมแล้วก็หนังหนังงัว ครับหนังงัวแล้วก็ใส่ปลาหมึกแห้งพร้อมปลาหมึกแห้งพี่น้อง ใส่ปลาหมึกแห้งโอ้เหลือตัวน้อยๆนึง มันอันนั้น มันอันนั้นแล้ว นะครับเอาแกงหน่อไม้ใส่บ้านเฮานะครับสุดยอดอีสานบ้านเฮา ขาดบ่ได้คือผักอีตู่
มาเด้อนักกีฬากินเขา
ผักอีตู่พี่น้องนะครับเอา โอ้หอมหอมหอมโอ้หอมบ่พี่น้อง อ่าหอมบ่ครับนะครับเอาหอมบ่พี่น้อง แกงหน่อไม้หอมอยู่บ่ครับถ้าใครหอมคอมเมนต์ได้เด้อครับมาแซ่บๆมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับนี่แหละวิถีชีวิตแรงงานไทยพี่น้องในอิสราเอลเฮาพี่ข้างนอกเพิ่นก็นำกันนะครับกินข้าวกินน้ำ โอเคครับลาไปก่อนกับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ
เอ็นมาใส่คนเสือไปเลย